ก็ตอนนี้ทุกอย่างก็เริ่มจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าน้องเองก็มีกำลังใจมากขึ้น แล้วก็ ตัดสินใจอยู่ภายใต้ภาระการดูแลของเรานะฮะอย่าง 100% ก็คือทาง MGI ดูแลทั้งหมด ในทุกเรื่องแล้วก็รับผิดชอบทั้งหมดทุกอย่าง ไม่ว่าเวลาจะนานแสนนานแค่ไหนก็ตาม ดูจากระยะแรกน่าจะประมาณ 3 เดือนอย่างน้อยนะครับ เนื่องจากว่าสนามบินปิด 100% แล้วก็การที่ น้องพูดไปบนเวที ถ้า เปรียบเทียบกับกฎหมายที่ออกใหม่จากคณะปฏิวัติถือว่าเป็นความผิดด้วยนะครับ เนื่องจากว่าไม่สามารถจะเรียกให้คน จากต่างประเทศเข้าไปช่วยเหลือตัวเองได้ นะฮะซึ่งก็อาจจะดูไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นนโยบายเบื้องต้นประมาณสัก 3 เดือน
I want to say that thank you so much because of so many people around the world trying to support me right now, and they posting about the media about Myanmar situation right now. And I think that after my speech, they know about more than more Myanmar because of before I speaking, they don't know. They just only know the military code in our country, and that's it. They don't know about the people die, how much people die, how much people suffering in my Myanmar country right now. So I want to say from here that thank you so much for supporting Myanmar. And right now, the viewer and the people who wants to know about Myanmar is more increased.
ให้พี่ณวัฒน์แปลด้วยนะคะ
โอเคฮะก็ <coughs> จากที่พูดไปนะครับก็ทำให้ประชาคมชาวต่างประเทศนะฮะ ได้เข้าใจ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเมียนมามากขึ้น หลังจากเกิดการปฏิวัติรัฐประหารนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเกิดจากสถานการณ์มันเป็นอย่างไรบ้าง เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยจะเห็นเพียงแค่รู้ว่ามีการปฏิวัติเท่านั้นผมกำลังยื่นเรื่องทำ work permit ให้อยู่ครับ ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาให้ถูกต้องตามกฎหมายนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย <coughs> น้องจะอยู่ในการดูแลของเรา แล้วน้องก็จะอยู่โดยการที่เราไปออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงการที่รอที่จะทำงานนะครับที่จะช่วยเหลือตัวเองได้บ้างบางอย่างเนี่ยเราก็ทำกำลังเดินเรื่องกับทางตมในการขอ work permit ครับ เพราะว่าครอบครัวของเขาไม่ได้อยู่ในย่างกุ้งนะครับ อยู่ที่which city your family stay
Mawlamyine.
มอลำไย <coughs> มอลำไยมันประมาณ 6 ชั่วโมงจากไปทางตอนใต้จากย่างกุ้ง เขาก็จะอยู่เฉพาะในบ้าน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการ ค้นบ้านแล้วก็มีการยิงในบ้านเป็นหลักด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ออกมาข้างนอกครับ
Do you think about seeking for asylum?
Say again?
ลี้ภัย
อ๋อโอเค refugee, right?
Yeah.
Oh, did you think about that in the future?
Me, you mean? I'm not sure right now in that situation I am safe, and I don't guess that in the future what will happen.
นะฮะซึ่งเราก็ได้ยื่นได้เราได้คุยกับน้องเป็นกรณีส่วนตัวแล้ว ถ้าเกิดจะขอลี้ภัย ทางองค์กรเราก็จะทำ statement declare ให้ เพราะว่าสถานการณ์ของน้องสามารถที่จะขอลี้ภัยได้ไปสู่ประเทศที่ 3 นะครับ แล้วก็มีหลายประเทศที่ยื่นความจำนงมาที่อยากจะช่วยเหลือ แต่ขออนุญาตไม่บอกชื่อประเทศนะครับ ค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าจากสถานการณ์อันนี้ก็ต้องขอบคุณสื่อพี่ๆทุกคนด้วย แล้วก็สื่อมวลชนต่างประเทศ แล้วก็สื่อมวลชนที่เราไม่ได้คาดหวัง ไม่ว่าจะ NBC ไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวดังๆทั้งหมดในโลกเนี่ย เอาไปใช้งานทั้งหมดก็เท่ากับว่าเป็นการขับเคลื่อนในการช่วยเหลือคน และโฟกัสก็เลยมาที่น้องประเทศเหล่านี้ก็ยื่น ข้อเสนอมาถ้าเราต้องการความช่วยเหลือ หรือจะต้องให้มันเป็นแบบนั้น ก็ยินดีที่จะ เริ่มต้นนับหนึ่ง นะครับ เธอก็ยังยืนยันอยู่ในหลักของสิทธิมนุษยชนนะครับ เพราะว่า <coughs> สิทธิมนุษยชนถือว่าเป็นสิ่งสำคัญคือคุยกับน้องน้องก็จะยืนอยู่บนหลักการนี้นะครับ จึงเรียกร้องออกมานะฮะแล้วที่เลือก เพียงเพลงที่ร้องบนเวทีก็เป็นเพราะว่าเนื้อเพลงมันตรงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมา
วัดคะช่วยพูดถึงมาตรการการรักษาความปลอดภัยของตัวณวัฒน์ให้หน่อยได้ไหมคะ
ตอนนี้นะครับน้องก็อยู่กับเรานะฮะอยู่กับเราแต่ก็ไม่ค่อยอยากจะบอกสถานที่เท่าไหร่ แต่ก็จะมีพี่เลี้ยงหนึ่งคนนะฮะก็คือคนนี้นะครับจะอยู่ด้วยตลอด 24 ชั่วโมงแม้กระทั่งเวลานอนจะนอนห้องเดียวกันนะครับ อาหารการกินก็จะให้หมดทุกอย่างครับ แล้วก็จะออกไปพบอย่างพี่ๆสื่อมวลชนหรือบางกรณีเนี่ยกรณีที่จำเป็นจริง ๆ แล้วก็มีการติดต่อมาจากหน่วยงานทางราชการ อยากจะถามรายละเอียดบ้าง อันนี้ต้องขออภัยด้วยที่เราไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลอะไรได้มากไปกว่านี้นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเหตุผลที่มาสอบถามรายละเอียดมากมายนะฮะไม่รู้ว่าเหตุผลที่ต้องการคืออะไร อันนี้ก็มีมานะครับ แต่ขออนุญาตไม่เปิดเผย ว่าใครติดต่อมานะฮะซึ่งผมก็ได้คุยแล้ว ผมก็บอกว่าเออช่วงนี้ก็อยากจะให้ทุกอย่างแบบ step down ลงก่อนใจเย็นๆให้ลดลงก่อนแล้วเดี๋ยว ถ้าอยากจะสัมภาษณ์น้องหรืออยากจะคุยกับน้องจริง ๆนะครับ อนุญาตอะไรไม่อนุญาตอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะตอนนี้เราถือว่า เราต้องช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนก่อน และคนที่มีความจำเป็นเฉพาะหน้าก่อนครับ
คือพี่ณวัฒน์มีความกังวลอะไรไหมคะคือการยื่นมือเข้ามาช่วยครั้งเนี้ยมันเป็น
เออจริงๆแล้วสำหรับผมผมไม่ได้กังวลเลยนะครับ ผมว่าทุกคนคงจะเข้าใจสถานการณ์ว่า อันนี้คือตัวอย่างของหนึ่งคน ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน และเห็นเป็นรูปธรรม เพราะเขาออกประท้วงทุกวัน เขาหยุดประท้วงประมาณไม่ถึง1สัปดาห์ก่อนที่จะมาประกวด เนื่องจากว่าเขาต้องเตรียมตัวนิดเดียวเท่านั้น แล้วเขาก็มาประกวด เพราะฉะนั้นมีประสบการณ์ตรง แล้วก็เขาเป็นผู้ที่รู้ข้อมูลที่จริง เพราะว่าข้อมูลหลาย ๆ อย่างเนี่ย มันก็ไม่ได้จริงอย่างที่เราได้รับการสื่อสาร So how many people dead except
My expectation is like more than 800 people. We don't know the exact dead body because of somebody is we cannot find. So approximately like more than 800 body times.
เราก็ควรจะต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นและข้ามมานะฮะการที่จะผลักดันกลับผมว่ามัน ก็คงจะลำบากนะฮะก็เขาก็จะพูดประมาณนี้นะครับ ก็คงไม่กล้าที่จะใช้คำว่าต้องรับ 100%นะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพราะตอนนี้สถานการณ์มันรุนแรงมากขึ้นนะฮะรุนแรงมากขึ้นจริงๆ อย่างเมื่อประมาณสัก 3 วันที่แล้ว ก่อนขึ้นเวทีประกวดรอบสุดท้ายคือประมาณ The day before the final night is around 400
Yes.
400 นะครับ แล้วก็เวลาที่เขาฆ่าเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะมีการอำพราง ก็คือลาก dead body ไป throw away ไปตามน้ำไปตามอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้หาการพิสูจน์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวเขาเองก็บอกว่า number of the people dead เนี่ย is different from the people know exactly นะฮะเพราะมันจะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะครับ
At the final night before I go to the state, so many people from Myanmar try to test me. They test me that help Myanmar, there are so many people die, more than 400 people. So
Do you have any message from Myanmar people in Thailand for cheer you up?
I want to say from here that I am rooting for my Myanmar people, and don't worry, everything will be fine. So because of they very helpfully me that to be very better for my country. So I cry a lot on the stage because of people go to the stage, they text to me, then they send to me message so much. They told me that I am their hope. So that's why I try to be stand in front of the people from Myanmar. Even though what is happening in Myanmar, they told me that they will never give up. They will fight for the democracy. And we are Generation Z now. They told me that they are fighting for the generation Y, X, everything for the people from Myanmar. They will never give up. They will fight for the democracy on the street. Can you please fight for the democracy on the stage? I say, yes, I will do. I will do everything as much as I can on the stage, and I will speak up.
น่าอึดอัดใจ นะฮะ คงเข้าใจนะครับว่าอันเนี้ยมันเกิดขึ้นเกือบตลอดเวลาในการเก็บตัว ผมก็เลยต้องแบบคืนเวลาให้เพื่อให้เขาได้ปลดปล่อยและได้ช่วยเหลือ ตอนนี้เขาเป็นคนเดียวนะครับ ที่สามารถพูดแบบนี้ได้จากคนเมียนมาทั้งหมด นะฮะอยู่ในประเทศพูดไม่ได้อยู่แล้วครับ ถ้าพูดแบบนี้คือ ภัยไปถึงตัวทั้งครอบครัวแน่นอน เขาเป็นคนเดียวที่มายืนนั่งอยู่ตรงนี้แล้วพูดได้ แล้วก็คนเมียนมาที่อยู่ต่างประเทศ ก็พูดนะครับ แต่ไม่มีสปอตไลท์ให้พูด ก็เท่ากับไม่มีความหมาย เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ ที่จะมาทำให้น้องกลายเป็น the bigger voice นะครับ ในการที่จะทำให้หลาย ๆ คนหยุดนิ่งไม่ได้ แล้วก็คาดว่านะครับ United Nation ที่บอกว่าจะเข้าจะเข้าจะเข้าสักทีนะฮะติดแต่ประชุมอยู่นะฮะโดยเฉพาะจะประชุมอีกครั้งหนึ่งวันพุธหน้าผมว่ากว่าคุณจะประชุมเสร็จเนี่ยคนก็ตายเป็นพันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรถ้าบอกว่าจะช่วยเหลือความเป็นมนุษยธรรม และช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากจริง ๆ แล้ว ผมว่าต้องเร่งมือแต่จริง ๆ รอใครไม่ได้ครับ ทุกๆคนก็มี ก็ได้ช่วยแล้วนะ ตอนนี้ก็คือได้มาทำข่าวน้องต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขออนุญาตเสริมเรื่องงานน้อง
พี่ณวัฒน์เสริมนิดนึงครับเหมือนประเด็นน้องบอกว่าน้องแบบไม่ขอรับเงินบริจาคอะไร
เรื่องงาน
ครับผม
ทีนี้ประเด็นในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
งานในเมืองไทยอะค่ะก็มีโอกาส
ยืนยัน ยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ มีหลายคนอยากบริจาคเงินให้น้องเปล่าๆนะครับโอเค can you say by yourself you don't accept donation cash money?
Oh yeah, I don't want to donation from other people because I only want to work. Because of donation, if you want to give donation, just help to Myanmar people. Because of in Myanmar, they are doing CDM movement, civil disobedience movement, and all the ban is closed and our people in Myanmar facing the difficult situation right now. If you want to give to the money, just give me work. I can work. But if you want to donate some money, just donate to Myanmar people.
นะครับเขายังยืนยันอีกครั้งนะครับว่าไม่ต้องบริจาคให้เขาแต่ถ้าจะบริจาคจริงๆเนี่ยถ้ามีองค์กรช่วยเหลือคนเมียนมาก็ไปบริจาคได้ แต่สำหรับเขาถ้ามีการที่อยู่ได้คือต้องทำงาน นะครับ แต่ว่าน้องก็ได้พูดมากกว่านั้นว่าเขาไม่อยากเอาโอกาสนี้มาสร้าง ความสับสนถึงการอยู่ๆก็มีเงินใช้ นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะตรงไปสู่การเป็นสันติภาพของเขา เพราะฉะนั้นไม่ให้อะไรมารบกวนเขา
แล้วตรงพี่ณวัฒน์มองงานแบบไหนไว้ให้น้องบ้างอะคะ
เอางานง่ายๆที่สุดนะครับ ก็พูดตรงๆนะฮะอาจจะเป็นงาน product placement อะไรเงี้ยคือน้องพูดไทยไม่ได้เลย นะครับ น้องพูดไทยไม่ได้เลย น้องพูดเกาหลีได้ ตอนนี้ก็ขอบคุณหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์ของเกาหลีก็พยายามจะมา support น้อง นะครับช่วยน้อง ผมรู้ว่าอาจจะช่วยโดยที่ไม่มีสาเหตุหลักของการอยากที่จะเป็นการทำการตลาด marketing plan แต่ว่าอยากช่วยเพราะความเป็นมนุษยชนผม อันนี้ผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ มีความสุขและ happy มากครับ
Yeah, I just now told that we need the international help right now. We urgently need the international help. They told us they want to wait because of they have so many process. But now every day so many people die. Why they are waiting for that? What kind of things they waiting for to help to the people in Myanmar? I want to say that please take action very quickly. I want to say from here to the UN too. Why you are waiting for taking action? So many people die in Myanmar. What is most important thing to do the process? You just think about the humanity and take action, please.
Immediately much be better.
Yeah, immediate.
โอเคเนาะขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ถ้าใครจะสัมภาษณ์ยาวๆเป็นสกู๊ปกรณีพิเศษเดี๋ยวฝากคุณเทเลซ่าไว้นะครับกับน้องครับ
พี่ณวัฒน์ให้น้องว่า
อ่ะโอเค โอเคอ่ะ Do you like this for the photo?
ยืนค่ะยืนค่ะ
Okay. Okay.
Please stand up, please. Thank you.
แล้วก็มองไปรอบๆนะคะ